สวัสดีครับ ในช่วงสมัยประถมหลายๆคนเนี่ยนะครับตอนเรียนวิชาสังคมศึกษาเคยเป็นเหมือนกันไหมครับบางทีเรานั่งสับพงกแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยเราก็ฟุบหลับคาโต๊ะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำไมวิชานี้เนี่ยไม่ตื่นเต้นเร้าใจจังเลยแล้วก็บางทีเนี่ยไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไหนเลยดังนั้น Deschooling ของเราวันนี้ครับก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณครูที่สอนวิชาสังคมศึกษานะครับหันมาเปลี่ยนคาบเรียนที่ธรรมดาให้น่าจดจำสำหรับเด็กๆครับ สำหรับเทคนิคการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมนี้นะครับเราได้มาจากคุณครูนุ้ยครับหรือว่าคุณครูนาตยาศรีโพธิ์ทองจากโรงเรียนวัดละมุดรสพ.ราชบำรุงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับสำหรับเทคนิคการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษานี้นะครับอาจจะท้าทายความสามารถของคุณครูผู้สอนเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวครับเทคนิคนี้เนี่ยคุณครูจะต้องดึงให้เด็กเนี่ยหันมาสนใจครับแล้วก็ร่วมกันใช้ความคิดแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันนั่นก็คือเรื่องวานรินทชาดกและวรุณชาดกซึ่งทั้งสองเรื่องนะครับก็เป็นนิทานชาดกในวิชาสังคมศึกษานั่นเองครับ
มีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาวานร มีรูปร่างใหญ่โต เปี่ยมด้วยพละกำลัง และมากด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาด ออกหากินอยู่เพียงลำพังริมฝั่งใกล้แม่น้ำ กลางแม่น้ำนั้นมีเกาะซึ่งเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด
เริ่มแรกครับคุณครูนุ้ยนะครับก็จะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวของวานรินทชาดกกับวรุณชาดกผ่านสื่อการสอนทั้งภาพและก็เสียงนะครับหลังจากที่ดูนิทานชาดกเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะชวนให้เด็กๆมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวละครในเรื่องทั้งวิเคราะห์เดี่ยวแล้วก็วิเคราะห์กันเป็นกลุ่มว่าตัวละครเนี่ยมีลักษณะนิสัย character หรือว่าคุณงามความดีเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเด็กๆได้วิเคราะห์ตัวละครในเรื่องออกมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันเพื่อที่จะเตรียมการแสดงบทบาทสมมุติจะเห็นได้ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยนอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวของนิทานชาดกแล้วครับเด็กๆก็จะได้ใช้ทักษะสมองส่วนหน้านั่นก็คือการจำเพื่อการใช้งานหรือว่า working memory ในระหว่างที่ฟังเรื่องราวของนิทานชาดกแล้วนะครับก็เตรียมนำมาทำบทบาทสมมุติกันและเด็กๆก็ได้ทำงานกลุ่มเด็กๆก็จะได้ฝึกทักษะในเรื่องของการวางแผนจัดระบบการดำเนินการนั่นเองครับ ในคาบแรกเมื่อได้มีการแบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปเตรียมการแสดงบทบาทสมมุตินะครับเด็กๆก็จะได้ใช้ทักษะการทำงานเป็นทีมความคิดสร้างสรรค์ในการเตรียมการแสดงพร้อมกับมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนบางคนก็เป็นนักแสดงนำบางคนก็รับผิดชอบเรื่องฉากบางคนก็ดูแลในเรื่องของเครื่องแต่งกายน้องๆแต่ละคนก็จะได้ทำหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายจนสำเร็จนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับนี่ยังไม่ถึงขั้นตอนที่ให้น้องๆของพวกเราเนี่ยออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนเลยนะครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็ได้ใช้สมองส่วนหน้าหรือที่เราเรียกกันค้นโหว่า EF หรือว่า Executive Function หลายต่อหลายด้านในการทำงานทำกิจกรรมการเล่นบทบาทสมมุติในครั้งนี้ชักอยากจะเห็นแล้วสิครับว่าเวลาที่พวกเขาต้องออกไปแสดงบทบาทสมมุติจะสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับ
ในแม่น้ำแห่งนี้ยังมีจระเข้สองผัวเมียจระเข้ตัวเมียกำลังตั้งครรภ์จระเข้ตัวเมียอยากกินบุตรชายของพญาวานรจึงให้จระเข้ตัวผู้ไปหามาให้จระเข้มันนอนอยู่บนก้อน คอยดักจับคนกิน
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมก้อนหินมันแปลกจังนะ เจ้าก้อนหินเอ๋ย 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 ทำไมเจ้าไม่พูดกับข้าล่ะ ปกติเจ้าจะพูดกับข้านี่นะ
เมื่อจระเข้ได้ยินดังนั้น จับสังเกตจึงนึกถึงเหตุนี้ส่วนจระเข้ไม่นึกถึงเหตุนี้จึงอ้าปาก
ข้าเป็นพญาวานรข้าพูดจริงทำจริง ยักษ์ยักษ์ยักษ์ข้าคือพญาวานรที่แข็งแกร่งที่สุด ในป่าแห่งนี้ทุกวันข้าจะกระโดดก้อนหินมาเอาอาหารที่นี่ ดูสิอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
นี่แหละครับนักแสดงตัวน้อยของเราโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับโชว์ความสามารถด้านของการแสดงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวให้กับเพื่อนๆของพวกเขาได้ชมกันซึ่งน้องๆนักเรียนนะครับก็ตั้งใจกันสุดความสามารถเลยทีเดียวครับในฐานะผู้ชมนะครับก็ได้วิเคราะห์คุณธรรมของตัวละครข้อคิดที่ได้และสิ่งที่ได้เนี่ยก็ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันด้วยแหละครับซึ่งการเรียนการสอนแบบนี้นะครับถ้าคุณครูออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้ใช้ทักษะหลายๆด้านก็จะยิ่งเป็นการสร้างห้องเรียนที่มีชีวิตชีวาและก็ความสนุกสนานมากกว่าการเรียนในหนังสืออย่างเดียวละครับ
ใครชอบจระเข้ โอ้สุดยอดเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าห้องเรียนวิชาสังคมศึกษาที่หลายๆคนนั่งสับผงกหรือว่าฟุบหลับไปเนี่ยจะกลายเป็นห้องเรียนที่มีสีสันแล้วก็มีชีวิตชีวาได้มากมายขนาดนี้ทำให้เด็กๆทุกคนนะครับได้แสดงศักยภาพของตัวเองความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ใช้ทักษะอย่างหลากหลายครับโดยเฉพาะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แล้วก็การทำงานเป็นทีมจนงานเนี่ยสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยเขาภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับไอเดียและก็เทคนิคการเรียนการสอนแบบนี้จากคุณครูนุ้ยหรือว่าคุณครูนาตยาศรีโพธิ์ทองจากโรงเรียนวัดละมุดรสพ.ราชบำรุงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบคุณคุณครูมากๆเลยทีเดียวครับส่วนครั้งหน้า Deschooling ของเราครับจะพาทุกคนไปพบกับไอเดียเทคนิคการเรียนการสอนจากคุณครูที่ไหนยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ